เนี่ยค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ใบแมงลักแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย พี่สาวบอกว่าให้ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย
ใส่ แซ่บ
เรียบร้อย นี่คืออ่อมไก่นะคะทุกคน การใส่ข้าวคั่วมันจะทำให้น้ำมันข้นขึ้นนะคะ ประมาณเป็นแป้งมันนะคะ วันนี้เราจะทำอ่อมไก่นะคะ ใส่บวบนะคะ นี่นะคะ เราตำเครื่องอ่อมเรียบร้อยนะคะ เครื่องอ่อมก็มีพริกนะคะ พริก หอม ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนะคะ พี่สาวทำนะคะ เพราะว่าพี่สาวกลับมาจากแสวงบุญแล้วนะคะ ครูพรก็เป็นคนถ่ายคลิปสั้นๆ นะคะ เขาอยากกินแกงร้อนๆ นะคะ ก็นี่แหละนะคะ ก็กำลังหั่นบวบนะคะ อันนี้ก็เราก็จะคั่วให้หอมก่อนเนาะ น้ำไม่เยอะไปเลยเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ให้พริกแกงหอมนิดนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไก่นะคะ เพราะว่าพี่บอกว่าต้องเคี่ยวไก่ให้สุกๆ นะคะ แล้วก็พี่เขาฟันเขาไม่ดีนะคะ เคี้ยวไม่ได้นะ ต้องทำให้มันเปื่อยๆ ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเราแกงเองเราจะไม่ทำแบบนั้นเนาะ อันนี้คนละสูตรกันเนาะ นี่นะคะ ก็หอมแล้ว กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมแล้วใส่ไก่ลงไป นี่นะคะ ใส่ไก่ลงไป ใส่ลงไป เราก็จะคั่วไก่ก่อน พอเราปรุงรสเสร็จแล้วก็ต้องปิดฝาไว้ให้ไก่เปื่อยๆ นะคะ เพราะว่าพี่เขาจะเคี้ยวไม่ค่อยได้ทั้งสองคนเลยนะคะ อะไรที่แข็งๆ เคี้ยวไม่ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นเมนู สว นะคะ เดี๋ยวนะ ทำไฟ บวบก็เยอะมากเลยนะคะ บวบที่สวน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะ ก็ใส่ปลาร้านะคะ อ่อมของอีสานก็ต้องใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้านัวๆ นะคะ ตามด้วยน้ำปลา นี่นะคะ เพราะว่าเกลือพี่บอกว่าใส่เกลือไปแล้วตอนแรกนะคะ ใส่ตอนตำเครื่องแกงนี่เขาจะใส่เกลือทุกครั้งเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะเขาจะทำแบบนั้น นี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำก่อนแล้วก็ เติมน้ำก่อนแล้วก็ค่อยปิดฝานะคะ ให้ไก่เปื่อยแล้วค่อยใส่ผัก เติมน้ำก่อนเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมไม่ต้องเยอะมาก แค่นี้พอ เพราะว่าพอใส่บวบแล้วน้ำมันจะออกมานะคะ บวบก็จะเหมือนแตงนะคะ น้ำก็จะมีในนั้นเล็กน้อยเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาก่อนให้ไก่เปื่อยก่อนเนาะ เดือดแล้ว เราก็ใส่บวบลงไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่บวบ บวบก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะใส่ไปปุ๊บเดียวมันก็จะหายไปเลยนะคะ บวบก็จะเหมือนแตงเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ก่อน นี่ สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ใบแมงลักแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย พี่สาวบอกว่าให้ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย จบแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อย นี่คืออ่อมไก่นะคะทุกคน การใส่ข้าวคั่วมันจะทำให้น้ำมันข้นขึ้นนะคะ ประมาณเป็นแป้งมันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ปิดไฟ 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 นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่อมไก่นะคะ แล้วก็ใส่บวบนะคะ ทุกคน มา มา มารับประทานด้วยกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ